เคยรู้สึกไหม ทำงานทุกวัน เหนื่อยแทบแย่ แต่รายได้ก็ยังไม่พอ หรือบางครั้งคิดว่า ถ้ามีเงินเพิ่มอีกนิด ชีวิตคงสบายขึ้น แต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน
หลายคนมองข้ามสิ่งสำคัญนะ จริง ๆ แล้วเรามีทักษะที่ใช้ทำเงินได้อยู่แล้ว แต่เรามักคิดว่าต้องมีทุนเยอะ ต้องเก่งมาก หรือรอให้พร้อมก่อน นี่แหละคือมุมที่คนส่วนใหญ่พลาด
คลิปนี้จะช่วยให้คุณเห็นทางออกง่ายๆ คุณจะได้แนวคิดใหม่ วิธีลงมือทำทันที และแรงบันดาลใจที่จะเปลี่ยนทักษะที่มี ให้กลายเป็นรายได้เล็กๆ ที่ต่อยอดได้จริง
ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย
หนึ่ง. สำรวจและระบุทักษะที่คุณมีอยู่แล้ว เคยรู้สึกไหมทำงานมาหลายปี แต่ไม่รู้ว่าตัวเองเก่งอะไร นี่แหละคือปัญหาที่หลายคนเจอ หลายคนไม่รู้ว่าตัวเองมีทักษะอะไรทำให้พลาดโอกาสเลื่อนตำแหน่ง หรือสร้างรายได้เสริม เพราะเข้าใจผิดว่า ทักษะคือสิ่งที่เรียนมาเท่านั้น
ใช่เลย ผลกระทบมันเยอะมากนะ ผลกระทบคือความเครียดจากงาน ความรู้สึกติดอยู่ที่เดิม และเสียโอกาสในตลาดแรงงานที่ต้องการทักษะหลากหลาย
แล้วทำไมถึงเกิดปัญหานี้ ส่วนใหญ่เพราะความเข้าใจผิดเช่น คิดว่าทักษะต้องมีใบรับรอง ไม่รวมสิ่งที่ทำในชีวิตประจำวัน
แล้วถ้าอยากแก้ต้องเริ่มยังไง
เริ่มจากทำ Skill Inventory จดงานที่ทำทุกวัน แล้วแยกทักษะเช่น การแก้ปัญหา การใช้โปรแกรม ขอ feedback จากเพื่อนร่วมงาน ใช้ GrowthMindset มองว่าทักษะพัฒนาได้
มีตัวอย่างจริงไหม
แน่นอน เช่น คนทำงานแอดมินที่ใช้ Excel เก่ง แต่ไม่เคยระบุในเรซูเม่ พอทำ Skill Inventory พบว่าเป็นทักษะ Data Management ทำให้ได้งานใหม่ที่เงินเดือนสูงขึ้น
แล้วถ้าล้มเหลวล่ะ
หลายคนคิดว่าการถูกปฏิเสธงานคือจุดจบ แต่จริง ๆ เป็นโอกาสให้กลับมาสำรวจทักษะและพัฒนาตัวเอง
สรุปเคล็ดลับหน่อยสิ
เคล็ดลับทำ Skill Map ของตัวเองทุก หก เดือน และอัปเดตตามตลาด สอง. วิเคราะห์โอกาสและช่องทางสร้างรายได้ รู้สึกไหมว่ามีทักษะเยอะ แต่ไม่รู้จะเอาไปทำเงินยังไง หลายคนไม่รู้ว่าทักษะที่มีอยู่สามารถต่อยอดสร้างรายได้ทำให้พลาดโอกาสเสริมรายได้ และความก้าวหน้าในอาชีพ
ใช่เลย ผลกระทบมันหนักมากนะ ผลกระทบคือความเครียดทางการเงิน ความรู้สึกติดอยู่ที่เดิม และสูญเสียโอกาสในตลาดแรงงานที่ต้องการทักษะหลากหลาย
แล้วทำไมถึงเกิดปัญหานี้
ส่วนใหญ่เพราะเกิดจากความเข้าใจผิดว่า ทักษะต้องเป็นสิ่งที่เรียนมาเท่านั้น หรือมีใบรับรอง ไม่รวมสิ่งที่ทำในชีวิตประจำวัน และพฤติกรรมที่ทำให้ปัญหาหนักขึ้น เช่น ไม่สำรวจตลาด ไม่อัปเดตเทรนด์ และคิดว่าต้องลงทุนสูง
ถ้าอยากแก้ต้องเริ่มยังไง
เริ่มจากวิเคราะห์ทักษะที่มี ตรวจสอบว่าตลาดต้องการหรือไม่ ใช้ Mindset แบบ growth มองว่าทักษะพัฒนาได้ เลือกช่องทางที่เหมาะกับเวลาและทรัพยากร เช่น ฟรีแลนซ์ สอนออนไลน์ ทำคอนเทนต์ ที่ปรึกษา
มีเทคนิคอะไรช่วยได้บ้าง
ใช้เครื่องมือเช่น LinkedIn Skill Assessment สำรวจแพลตฟอร์มงานฟรีแลนซ์ เช่น Upwork Fastwork แล้วติดตามเทรนด์ Creator Economy
มีตัวอย่างจริงไหม
แน่นอน รายงานล่าสุดจาก Upwork ระบุว่า ตลาดฟรีแลนซ์เติบโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี และงานด้านคอนเทนต์ออนไลน์มีความต้องการสูงในปี สองพันยี่สิบห้า
แล้วถ้าล้มเหลวล่ะ
เช่น คนที่ถูกเลิกจ้าง คิดว่าชีวิตจบแล้ว แต่กลับใช้ทักษะเดิมทำคอร์สออนไลน์ สร้างรายได้มากกว่างานประจำเดิม
สรุปเคล็ดลับหน่อยสิ
เคล็ดลับคือ เริ่มจากสิ่งที่ทำได้ดี ทดลองตลาดเล็กๆ ก่อนขยาย และสร้างตัวตนบนโซเชียลมีเดียเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ
สาม. เริ่มต้นเล็กๆ ด้วยการทดลอง รู้สึกไหมว่ากลัวเริ่มต้น เพราะคิดว่าต้องลงทุนเยอะ หลายคนกลัวเริ่มต้น เพราะคิดว่าต้องลงทุนสูงทำให้ไม่กล้าลอง
ใช่เลย ผลกระทบมันเยอะมากนะ ผลกระทบคือพลาดโอกาสสร้างรายได้เสริม และความมั่นใจในตัวเอง
แล้วทำไมถึงเกิดปัญหานี้
ส่วนใหญ่เพราะเกิดจากความเข้าใจผิดว่าการเริ่มต้นต้องใช้เงินเยอะ หรือมีอุปกรณ์ครบ และพฤติกรรมที่ทำให้ปัญหาหนักขึ้น เช่น รอให้พร้อมทุกอย่างก่อนลงมือ
ถ้าอยากแก้ต้องเริ่มยังไง
ตั้งเป้าหมายเล็ก เช่น รายได้เสริม หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทต่อเดือน ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่แล้ว เช่น โซเชียลมีเดีย หาลูกค้ากลุ่มแรก
มีเทคนิคอะไรช่วยได้บ้าง
ใช้วิธีทดลองตลาด เช่น ขายสินค้ากับเพื่อนก่อน หรือรับงานเล็กๆ ในแพลตฟอร์มออนไลน์
มีตัวอย่างจริงไหม
แน่นอน เทรนด์ Micro Entrepreneur กำลังมาแรง คนเริ่มจากขายของเล็กๆ ใน TikTok และขยายเป็นธุรกิจเต็มตัว
แล้วถ้าล้มเหลวล่ะ
เช่น คนที่โพสต์ขายของครั้งแรกไม่มีคนซื้อ คิดว่าล้มเหลว แต่จริง ๆ เป็นจุดเริ่มต้นเรียนรู้ตลาด และปรับกลยุทธ์
สรุปเคล็ดลับหน่อยสิ
เคล็ดลับ เริ่มจากสิ่งที่ทำได้ดี ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ ลดความเสี่ยง
สี่. ขยายผลและสร้างระบบให้ยั่งยืน ทำได้ช่วงแรกแต่ไม่ต่อเนื่อง หลายคนทำได้ช่วงแรกแต่ไม่ต่อเนื่อง รายได้ไม่มั่นคง
ใช่เลย ผลกระทบมันหนักมากนะ ผลกระทบคือ เหนื่อย และท้อ เพราะต้องทำทุกอย่างเอง
แล้วทำไมถึงเกิดปัญหานี้
ส่วนใหญ่เพราะเกิดจากการไม่มีระบบจัดการงาน และไม่วางแผนระยะยาว และคิดว่ารายได้เสริมไม่ต้องวางแผน ทำไปเรื่อยๆ ก็พอ
ถ้าอยากแก้ต้องทำยังไง
สร้างระบบ เช่น ใช้เครื่องมืออัตโนมัติ จัดการเวลา และสร้างแบรนด์ส่วนตัว
มีเทคนิคอะไรช่วยได้บ้าง
ใช้แพลตฟอร์มจัดการงาน เช่น Trello ระบบชำระเงินออนไลน์ และวางแผนคอนเทนต์ล่วงหน้า
มีตัวอย่างจริงไหม
แน่นอน ธุรกิจคอร์สออนไลน์ เติบโตต่อเนื่องเพราะผู้สอนใช้ระบบอัตโนมัติในการขายและจัดการลูกค้า
แล้วถ้าล้มเหลวล่ะ
เช่น คนที่ทำคอนเทนต์ทุกวันจนหมดแรง แต่เมื่อสร้างระบบโพสต์อัตโนมัติทำให้มีเวลาพัฒนาคอนเทนต์คุณภาพสูง
สรุปเคล็ดลับหน่อยสิ
เคล็ดลับ วางแผนระยะยาว ปรับตามเทรนด์ และสร้างแบรนด์ให้แข็งแรง
ฟังจบแล้วได้อะไรบ้าง เราได้เห็นว่าทุกทักษะที่มีอยู่ สามารถต่อยอดเป็นรายได้เสริมได้ทุกทักษะ ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องลงทุนเยอะ แค่เริ่มจากสิ่งที่ทำได้ดี แล้วค่อยขยาย
แล้วจะลงมือทำยังไง ใช้ทฤษฎี ห้า นาทีเลย หยิบกระดาษ เขียนทักษะที่มี เลือกหนึ่งอย่างที่ทำได้ทันที เช่น ถนัดทำอาหาร ก็โพสต์ขายในกลุ่มเพื่อน ถนัดใช้ Excel ก็ลองรับงานเล็กๆ ออนไลน์
ขั้นตอนง่ายมาก หนึ่ง. เขียนทักษะ สอง. เลือกช่องทางที่เหมาะกับเวลา สาม. ตั้งเป้าหมายเล็กๆ สี่. ลงมือทำทันที ไม่ต้องรอให้สมบูรณ์
จำไว้นะ เริ่มเล็กๆ แล้วค่อยขยาย ทุกการลองคือการเรียนรู้ อย่ากลัวล้ม เพราะมันคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด
พร้อมแล้วใช่ไหม หยิบมือถือ เปิดแพลตฟอร์ม ลงมือทำเลยตอนนี้
After listening, what did we get? We learned that every skill you already have can be turned into extra income. You don't need to wait until everything is perfect. You don't need a big investment. Just start with what you're good at, then grow from there.
So, how do we take action? Use the five minute rule. Grab a piece of paper and write down your skills. Pick one thing you can do right now. For example, if you're good at cooking, post your menu in a friend's group. If you're great with Excel, try taking a small online gig.
The steps are super simple. One, write down your skills. Two, choose a channel that fits your time. Three, set a small goal. Four, take action immediately. Don't wait for perfection.
Remember this: start small, then expand. Every attempt is a learning experience. Don't fear failure, it's the best starting point.
Ready? Grab your phone, open a platform, and start now.
วันนี้เราจะสรุป ห้า คำศัพท์สำคัญจากคลิปก่อน พร้อมคำแปลไทย และอธิบายสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายนะ
พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย
คำแรก skill แปลว่าทักษะ คือสิ่งที่เราทำได้ดี เช่น ทำอาหาร ใช้โปรแกรม หรือแก้ปัญหา
คำที่สอง action แปลว่า การลงมือทำ
คำที่ สาม goal แปลว่าเป้าหมาย สิ่งที่เราตั้งใจจะทำให้สำเร็จ เช่น รายได้เสริม พัน บาท
คำที่ สี่ expand แปลว่า ขยาย เริ่มจากเล็กๆ แล้วค่อยเพิ่มให้ใหญ่ขึ้น
และคำสุดท้าย failure แปลว่า ความล้มเหลว อย่ากลัว เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้
จำ ห้า คำนี้ไว้ แล้วเอาไปใช้ในชีวิตจริงนะ skill action goal expand failure ทุกคำมีพลัง ถ้าเราใช้มันให้ถูกทาง
พร้อมแล้วใช่ไหมไปลงมือทำกันเลย
และนี่คือสิ่งที่ผมอยากแบ่งปันให้กับทุกคนในวันนี้ครับ หวังว่าแนวคิดเล็ก ๆ เหล่านี้จะช่วยให้คุณมองเห็นเส้นทางชีวิตในมุมใหม่ ถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ให้ช่อง Smart Life Academy ด้วยนะครับ เพราะทุกกำลังใจจากคุณคือพลังที่ทำให้เราสร้างสิ่งดีๆ ต่อไป สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า
หยุดวุ่นวายกับการถ่ายภาพที่สั่นไหวและไม่ได้องศา ถ้าคุณรักการถ่ายภาพต้องการวิดีโอที่คมชัดระดับมืออาชีพ นี่คือสิ่งที่คุณตามหา แนะนำขาตั้งกล้องรุ่น ที สาม หก ศูนย์ ผู้ช่วยคนสำคัญที่ทำให้การติดตั้งอุปกรณ์เป็นเรื่องง่าย แค่คลิกเดียวก็พร้อมใช้งานทั้งกล้องใหญ่และสมาร์ทโฟน จุดเด่นคือความยืดหยุ่น ยืดได้สูงถึง หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ เมตร พร้อมระบบยกลดแกนกลาง ที่ปรับระดับความสูงได้อย่างแม่นยำ ทุกสภาพพื้นผิวก็เอาอยู่ ไม่พลาดทุกช็อตสำคัญด้วยหัวจับที่หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา จะถ่ายภาพพาโนรามา วิดีโอแนวตั้งหรือแนวนอน ก็ปรับได้อิสระตามใจคุณ ได้มุมมองที่สร้างสรรค์ได้ไม่จำกัด เมื่อจบภารกิจก็ง่ายและสะดวกสบาย ด้วยน้ำหนักเบาและขนาดที่พับเก็บสั้นเพียง ห้าสิบห้า เซนติเมตรทำให้การเก็บขาตั้งเพื่อพกพาไปทุกที่เป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บ สุดพิเศษ ขาตั้งรุ่น ที สาม หก ศูนย์ แข็งแรง ทนทาน เบา พร้อมรีโมทบลูทูธให้คุณกดชัตเตอร์ได้จากระยะไกล แถมฟรี ตัวหนีบมือถือ ทั้งหมดนี้ในราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้น ขายแล้วกว่า หกพัน ชิ้น มั่นใจได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอน อย่ารอช้า คลิกที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ เพื่อสั่งซื้อขาตั้งกล้อง ที สาม หก ศูนย์ ผู้ช่วยถ่ายภาพระดับโปรของคุณ ทันที